ครับสวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้ผมพา มาดูหอยขมกันแล้วเลยครับ ว่าเรามาดูลักษณะของหอยขม ภาคใต้บ้านเรามันมีอยู่สองชนิดนะครับ คือลักษณะหอยขมกับหอยข้าวครับ มันก็อยู่ในตระกูลเพศเดียวกันนะครับ มันก็ไม่มีเราไม่สามารถรู้ได้ตัวผู้ตัวเมียมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ คือลักษณะของหอยขม เป็นอย่างไรนะครับ กับนี่คืออยู่ไกลๆของผมเองนะครับ ไอ้นี่ที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับคือหอยขมนะครับ นี่คือลักษณะของหอยขมนะครับ นี่มันจะเป็น อวัยวะเพศเป็น เพศจะเป็นแบบนี้นะครับ กับนี่ก็คือมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะมันจะชั้นมันจะเป็นสามชั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสามชั้นนี้เดี่ยวเรียวนะครับ สามชั้นเดี่ยวเรียวนะครับ นี่เรามาสังเกตดู ว่ามันจะมี เนี่ยครับมันจะเป็นสามชั้น อยู่ลักษณะพันนี้ กับมันจะเป็นวงเป็นเส้นรอบนะครับ เป็นเส้นรอบแล้วก็ลงเป็นเส้นที่ลงมาตัดมาตามลำตัวนะครับ นี่คือจะอยู่ลักษณะพันนี้นะครับ แบบนี้คือมันจะตัดนี่คือลักษณะของหอยขมนะครับ แล้วเวลามันจะเริ่มเติบโตนะครับ ไอ้ตรงนี้แล้วก็ของมันเลยครับมันจะเป็นจุดสีขาวๆนะครับ เป็นจุดสีขาวๆมันก็ข้าวเลยมันก็ย้ายมาเลยนะครับจากหัวมันก็ย้ายเลยแล้วนี่คือ ช่องที่ว่า ลูกออกนะครับ นี่มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะของหอยขมนี่ครับถ้าว่า มันปิดเลียดปะเนียงครับนี่คือตอนนี้ให้เราสันนิษฐานว่า ตอนนี้ครับกำลังจะออกลูกแล้วนะครับ นี่คือปากมันจะปิดไม่เลียดนะครับ นี่คือ มันออกลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับแต่เราก็มาสังเกตกันว่าเราก็เปิดออกปากมาครับมันจะเป็นช่องแบบนี้นะครับ นี่คือมันจะเป็นช่องออกมาเป็นแบบนี้ครับนี่คือหอยขมนะครับลักษณะของหอยขม ครับนี่คือมันต้องคุ้มค่ำนะครับเผื่อไอ้นี้ เราพามาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วชนิดนี้นะครับ นี่ก็คือหอยข้าวนะครับ หอยข้าวมันก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ นี่ลักษณะของหอยข้าวนะครับ ไอ้นี่คือยังไม่มีไข่นะครับ ตอนนี้ มันยังดูสภาพว่าฝ้าปิดมันจะยังยุบเข้าในนะครับ ตอนนี้คือผมคาดการณ์ว่ายังไม่มีไข่นะครับ กับแต่ว่าให้เรามาสังเกต กับลูกนี้นะครับ ครับตอนนี้ลูกนี้คือปากของมันนี่ครับคือจะสมือเลยนะครับ นี่คือปากจะสมือ แล้วเราลักษณะของ หอยข้าวนี่ครับคือมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะของหอยข้าวนะครับ กับนี่คือลักษณะของหอยข้าวมันจะเป็นหลองแบบนี้นะครับ เนี่ยครับคือหอยข้าวกับ มันแต่ละประเภทมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเอามากิน รสชาติมันปั่นปื้มมันกับก็อร่อยดีนะครับ กับนี่คือผมจะทายอะไร กับนี่คือลักษณะของหอยข้าวนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับใบข้าวเลยครับมันจะเป็นหลอง คล้ายๆกับใบข้าวนะครับ มันเป็นชั้นเหมือนกันนะครับมันจะหลองพิษกับหอยขมนะครับ ครับนี่คือถ้าเรามาเปรียบเทียบในซ้ำอย่างนี้นะครับ เรามาเปรียบเทียบในซ้ำอย่างนี้ ครับนี่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า มันคล้ายๆกันนะครับ กับมันคล้ายๆกันนี่สมมติว่าลูกนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าจะมองเห็นไหมครับนะคือลักษณะของลูกนี้นี่ตอนนี้พออะไรกินอาหารสมบูรณ์ปั๊บนี่ครับมันจะเข้าที่วันนี้มันจะเข้าแล้วก็นวลนะครับ นี่คือมันขยายลำตัวย่อยออกไปนะครับให้โตไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไปตาม วัฏจักรของมันนะครับ กับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3แบบนะครับ นี่ก็คือแบบสุดท้ายก็คือหอยข้าวนะครับ มันก็คล้ายๆกันนะครับแต่เอามากิน มันก็รสชาติเหมือนกันนะครับ รสชาติเหมือนกันนะครับ เอามากินมาได้ก็เหมือนกันหมด กับนี่คือเป้าหมายเพื่อนๆดูนะครับคือลักษณะ ก่อนที่เราจะเอามาเลี้ยงเราต้องศึกษาดูนะครับผมเองก็ ต้องเอามาศึกษาทดลองหนังวิเคราะห์วิจัยดูนะครับว่า ลักษณะของหอยขมนี้มันออกลูกเป็นอย่างไรนะครับนี่คือมันจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือถ้าว่าไม่ทราบว่า ทุกคนเห็นไหมครับนี่มันจะปากอาแบบนี้ครับแล้วมันจะ แล้วก็ลูกของมันนี่ครับ มันจะออกมาต่างช่องนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับคือมันจะเป็นแนวขอบข้าง ครับนี่มันจะเป็นแนวขอบข้างสองข้างนะครับแล้วก็เป็นรูนะครับ อันนี้คือมันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ มันมีสองข้างแล้วก็มันมีปุ่มมันจะเป็นรูตรงกลางนี้ที่ผมมาว่าปากกาทิ่มนี่ครับ มันจะเป็นรูลงไปนะครับเราสังเกตได้ชัดเลยครับแล้ว เราก็ไม่เห็นตอนที่ มันออกมานะครับแต่เราไปเห็นตอนที่ว่า มันมากออยู่ตามนี้แต่ผมสันนิษฐานว่า มันน่าจะมาทางช่องนี้นะครับนี่คือช่องที่ว่าออกลูกนะครับเพราะว่ามันจะเก็บ ลักษณะของลูกวายในลำตัวของมันนี่ครับพอถึงเวลาปั๊บนี่มันจะลูกมันจะคลานออกมาเลยนะครับ กาตัวประมาณ ขนาด การจากเล็กๆนะครับคือประมาณสัก2 มิลนะครับลูกเล็กๆครับมันจะคลาน มันจะออกมาจากช่องนี้เลยนะครับ เนี่ยคือมันจะออกมาปากช่องต่างช่องนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เราไปดูกันนะครับว่า นี่คือลักษณะของหอยขมกับหอยขาวนะครับ ตั้งสามสี่อย่างนี้ที่ผมไม่มาเปื่อนๆดูนะครับ นี่คือมันพร้อมที่จะ ออกลูกเลยนะครับนี่คือลักษณะของหอยขมนะครับ ครับคือปากอีสาน เขาก็เรียกหอยคั่วนะครับ กับแล้วเราก็ไปดู เราก็ไปอยู่ที่ว่าผมเก็บไว้ในธรรมชาติไว้ทดลองนะครับนี่ผมก็ใส่ในกะลาในทั้งน้ำมันนะครับนี่มันจะอยู่ลักษณะปะเนียครับ กับไอ้นี่รู้สึกว่าผมเห็นแล้วว่ามันโตเร็วมากนะครับนี่จาก ลูกแต่แถวนี้นะครับผมมาทดลองใส่ไว้ดูนะครับแต่ผมเห็นแล้วว่ามันโตเร็วนะครับ แต่ถ้าถามว่าเพื่อนๆว่ามันมีการตายมั่งไหมครับ ก็มีมั่งนะครับแต่ว่า อาทิตย์หนึ่งบางทีอาจจะเจอสักลูกสองลูกนะครับ ไม่ถึงขั้นหมาครับตอนนี้ นี่ผมเอามาสังเกตมานั่งดูอยู่เลยนะครับว่า มันเป็นอย่างไรนะครับตัวของหอยขมกับหอยขาวนะครับนี่คือลักษณะของหอยขาวนะครับ ให้สังเกตว่าหลงมันจะชัดนะครับหลงนี่มันจะชัดมากๆเลยนะครับคือหอยขาวนะครับ แล้วก็มันจะอยู่สั้นๆนะครับ มันจะอยู่สั้นๆมันไม่เหมือนกับหอยขมนะครับแต่ว่าถ้าปลาเปื่อนเอามากินครับ มันก็รสชาติ มันก็ร่อยเหมือนกันนะครับกินอร่อยเหมือนกันนะครับเหมือนกับทั่วไปนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าบางพื้นที่มันเหมือนกันไหมนะครับก็แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าผมเองก็ศึกษาจากธรรมชาติมาก่อน เลยจะมาไหนให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลักษณะ ของหอยขมหรือหอยขาว แต่เป็นภาพรวมต่างภาคอื่นผมก็ไม่ทราบว่า เขาเรียก ฉันเดียวกันไหมนะครับระหว่างหอยขมกับหอยขาวแต่ผมแยกเป็นสองประเภทนะครับคือ ถ้าเป็นหอยขมนี่มันจะยาวนะครับ ไอ้ช่วงนี้มันจะออกยาวนะครับ แต่นี่มันสั้นว่าหอยขมนะครับ ครับนี่คือหอยขาวนะครับนี่ที่ผมเอามาตัดลองเลย กับก็โตเรียมากๆนะครับผมมากินอาหาร ของปลาดุกนะครับเอามาตำให้ละเอียดแล้วก็โรย ก็ใส่ไปในไอ้นี่ผมใส่ไว้ประมาณ100ว่า100เศษๆนะครับผมใส่ไว้ว่าในดูใส่ไว้ในปองน้ำมันนะครับผมก็ล้างสะอาดฆ่าเชื้อแล้วก็ผมเอามาตัดลองนะครับ มาตัดลองเลยนะครับ ครับนี่คือกว่าคลิปที่ผมแนะนำให้คือให้ดูลักษณะของหอยขมกับหอยข้าวนะครับนี่ครับคืออยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับนี่คือหอยขมนะครับให้เพื่อนๆดูว่า ถ้ามันสมบูรณ์นี่ครับมันสมบูรณ์นี่มันจะออก ข้าวมาที่หัวนะครับมันจะกอมาที่หัวเลยมันจะขยายใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าว่าตรงนี้อย่างดำจะลูกนี้นะครับ ไอ้นี่นี่คือไม่มีการเจริญเติบโตนะครับนี่คืออยู่คงที่นะครับมันจะเป็นที่ดำไปหมด ครับมันจะอยู่ไม่คงที่นะครับ ครับนี่มันจะเป็นที่ดำนะครับ แต่ถ้าว่ามันมีจุดข้าวออกในแปลว่าเราเลี้ยงก็เราก็ยิ้มได้นะครับว่า ใหญ่แน่นอนครับมันกินสมบูรณ์นะครับ ครับนี่คือคลิปหอยขมของผมนะครับจากสวน สมมุ่ง Channel นะครับผมขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีได้ดีๆผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบคลิปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ